สวัสดีค่ะ IMeMyMine เที่ยวง่ายๆ สไตล์เราเอง วันนี้จะพามาคาเฟ่น่ารักน่ารักย่านลาดพร้าว130 กันนะคะ ลงรถปุ๊บก็เห็นร้านปั๊บเลย ร้านอยู่ติดถนนเลยค่ะ ร้านนี้ชื่อ Kita Tea Stand เป็นร้านสัญชาติญี่ปุ่น ใครสายหวานแนะนำร้านนี้เลยนะคะ เพราะความหวานต่ำสุดของเขาได้แค่ 50% เท่านั้น เป็นร้านเล็กๆ แต่น่ารักมากๆเลยค่ะ บรรยากาศภายในร้านรู้สึกได้ถึงความอบอุ่น ด้วยความที่ร้านเป็นกระจกแสงส่องทั่วถึง รับรองว่าถ่ายรูปมุมไหนก็สวยแน่นอนค่ะ สายคาเฟ่น่าจะถูกใจ สำหรับร้านนี้เมนูเขาเยอะจริงๆนะคะ แถมราคาก็ไม่แรงด้วย ราคาน่ารักน่ารักเหมือนร้านเลย ถ้าเป็นเมนูชานมหวานต่ำสุดอยู่ที่ 50% ใครไม่ใช่สายหวานเราแนะนำเป็นชาผลไม้แทน ร้านนี้เข้าร่วมทุกโครงการนะคะ แก้วแรกเราขอประเดิมด้วยเมนูขายดีของร้าน ชานมไข่มุกไต้หวันพ่นไฟหวาน 50% รสชาติอร่อยดี ครีมด้านบนเนียนนุ่มให้ผ่านค่ะ ส่วนแก้วที่2ขอลองเป็นชามะนาวไม่หวาน อันนี้ถูกใจมากๆเลยค่ะ เพราะเราไม่ชอบทานหวาน มีกลิ่นชาและมะนาวชัดเจน แต่ก็มีความหวานอยู่ไม่รู้มาจากอะไร แต่อร่อยมากๆเลยค่ะ แนะนำคาเฟ่น่ารักน่ารักราคาสบายกระเป๋า แถมเดินทางง่ายใกล้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่กำลังจะเปิดบริการเร็วๆนี้ ใครขับรถมาที่นี่ก็มีที่จอดรถกว้างขวางเลยนะคะ เปิด 8 โมงครึ่ง ปิด 2 ทุ่มทุกวัน และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ